เริ่มต้นสร้างรายได้กับแพลตฟอร์ม AI Financial นะครับ หรือ Finance นั่นเอง ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ครับ จะเป็นรูปแบบของ AI ที่ทำรายได้นะครับ ในรูปแบบของ DeFi เราสามารถทำการฝากเงินนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะ ได้ตลอดเวลานั่นเองครับ ซึ่งคุณสมบัติจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในโปรเจกต์นี้กันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยเงียบเหงาไปกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าในช่วงเวลาแบบนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มนะครับหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆครับที่เห็นโอกาสแล้วก็เห็นรูปแบบที่น่าจะกลับมาและทำให้สามารถบูมหรือดึงดูดนักลงทุนเข้ามาเล่นกันได้ครับ ก็คือในรูปแบบของ DeFi ครับเราก็จะมี NFT ซึ่งแอดมองว่าในอนาคตก็อาจจะมีรูปแบบของเกมที่เป็นรูปแบบของ DeFi มากขึ้นครับ ตัวนี้ครับมีข้อดียังไงบ้างนะครับ ในการลงทุนนะครับ มันจะมีค่าของดัชนีครับ เหมือนคล้ายๆหุ้นเลยกราฟใช่ไหมมันก็จะมีการขึ้นลง โดยการดำเนินการนะครับ ก็คือกองทุนตัวนี้เนี่ยจะนำเงินนะครับ ส่วนกลางเนี่ยไปทำการซื้อขายทำกำไร ซึ่งหลักการทำงานนะครับก็คือเราก็จะไม่รู้นะว่าเขาไปลงทุนอะไรบ้าง แต่เขาจะมี TVL นะครับที่เราสามารถดูพูได้มีตอนนี้มีอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 ครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งตัว chain ที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นฝั่งของ Ethereum นะครับก็คือเป็น Base นะ ใครที่ไม่เคยใช้นะครับ ก็สามารถซื้อตัว Ethereum มา แล้วก็มาใช้เป็นค่าแก๊สได้ ก็อาจจะสูงหน่อย แต่ว่ามองว่าถ้าเกิดลงทุนในรูปแบบของฝั่งของ Ethereum เนี่ย มองว่าภาษีของตัวโปรเจกต์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าลงทุนในระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว ดัชนีอัปเดตนะครับ เราสามารถดูได้ เดี๋ยวมันจะมีตารางคำนวณให้ดูนะครับ ในกองทุนนี้เนี่ย เราก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับ ในทุกๆวันที่เขาจะจ่ายออกมาครับ คือเราสามารถลงทุนขั้นต่ำเนี่ยก็คืออยู่ที่ 20 เหรียญนะครับ แล้วเมื่อเราลงทุนเนี่ยเราก็จะได้รับผลนะครับ ในครั้งแรกนะครับ ก็คือทั้งหมด 5% นะครับ เพียงแค่เปลี่ยนตัว Ethereum นะครับ หรือ Ethereum ก็ถูกแล้ว เราก็สามารถที่จะทำการลงทุนซ้ำนะครับ มันจะเป็นการทบต้นก็คือถ้าเราไม่ได้ถอนเนาะ มันก็จะทบไปเรื่อยๆ ซึ่งผลกำไรเนี่ยมันก็เฉลี่ยประมาณเดือนนึงเนี่ย 2% นะครับ ก็เป็นการลงทุนที่แบบค่อยๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่าลงทุนน้อยแบบนี้แล้วค่อยๆเติบโต แอดมองว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนะครับ เนี่ยครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนนะครับ 2 เหรียญนะเป็น NFT ได้ครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะมีการลงทุน 20 ดอลลาร์นะครับ 10 NFT สามารถเติบโตเป็น 1.6 ล้านในระยะเวลา 50 ปีครับ โอ้โห แต่ว่าต้องทบต้นทบดอกนะ เรียกว่าต้องมีความอดทนที่สูงมากๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ NFT เนี่ย คือเริ่มต้นก็คือ 10 NFT ที่แอดบอกตัวนี้แหละครับ ก็คือเราสามารถกดนะครับ แล้วก็ปล่อยยาวๆไปเลยนะ ก็คือปล่อยลืมเลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ ลงทุนประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลองวางแผนดูนะ อย่างตอนนี้เนี่ยแอดก็ทำการซื้อมาเห็นไหมครับ อันนี้ ก็จะได้ total นะครับ invest 2 2 2 2 2 2 นะ ทั้งหมด 200 เหรียญที่ลงทุนไปนะ ก็คือเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะลงกี่ NFT นะ อันนี้แอดก็ ลงทั้งหมด 200 นะครับ 200 เราก็มาทำการดำเนินคำสั่งตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่นเราต้องการแค่ กี่ NFT นะครับ เราก็มากดตรงนี้ได้เลยนี่ครับ 50 10 นะ ก็ประมาณนี้ครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถดูค่าได้นะครับ หรือว่าเราจะลงแบบ DeFi นะครับ ที่เป็นตัว Year นะครับ ที่เป็น DeFi ตรงนี้ ซึ่งผลตอบแทนจากการฟาร์มนะครับ USDC เนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนสูงสุดถึง 52% นะครับ นี่คือผลผลิตที่แท้จริงก็คือ 32 นะ ตอนนี้มีสภาพคล่องอยู่ 51,000 เหรียญนะครับ เราสามารถกดเก็บเกี่ยวตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการลงทุนนะครับ ส่วนในการถอนเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ อันนี้แอดยังไม่ได้ฝากนะครับ เป็น USDC ซึ่งเราสามารถทำการฝากแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการอ้างสิทธิ์นะครับ ก็ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ก็สามารถกดคลิกลิงก์เพื่อสนับสนุนแอดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ NFT กับส่วนของDeFi นะครับ ผสมกัน แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์ม จะมีรูปแบบของตัวกราฟให้ดูครับ อันนี้แหละที่เป็นตัวการลงทุน มันก็จะมีการขึ้นขึ้นลงลงครับ ตอนนี้รวมทั้งหมดนะครับ จะมี pool เนี่ยมีทั้งหมด 130,000 เหรียญนะครับ 36,000 เหรียญดัชนีอยู่เท่านี้นะครับ อันนี้ 3 วันก่อนนะครับ นี่เปิดมาแล้ว 200 นะ ได้เท่าไหร่นะครับ การกระทำปุ๊บ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตัว NFT ใช่ไหมเรามาดูตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวกลับไปส่วนของหน้าแรก รีก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือ total อยู่ที่ 0.98 นะครับ เหรียญ ก็รอไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงครับ แล้วแต่ว่า กองทุนนี้เนี่ยทำผลกำไรได้เท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับแพลตฟอร์ม เรามาไล่ดูครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะรับ AirDrop ได้ด้วยนะ เราก็สามารถเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ เพื่อรับ AirDrop จากตรงนี้ได้เลย สามารถทำกิจกรรมมี rank ต่างๆนะครับ ก็เพียงแค่เชื่อมนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมให้เรียบร้อย ก็มีโอกาสรับ AirDrop นะ แล้วก็ในส่วนของ Tokenomics นะ เราก็สามารถมาดูได้นะครับว่ามีการจ่ายยังไงบ้าง หมายถึงว่าเป็นการจ่ายผ่าน เป็นการแจกจ่ายนะครับโทเค็นนะ ตัวผ่านตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเขามีการกระจายอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของ NFT เนี่ยสามารถซื้อขายนะครับผ่านตัว OpenSea ได้นะ เพราะว่ามันเป็น NFT จริงๆ แล้วก็มีความโปร่งใส คือทางโปรเจกต์ก็มีการเน้นย้ำนะครับว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ย มีความโปร่งใสในส่วนของตัวโปรเจกต์เองนะ ซึ่ง ก็ต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าส่วนตัวแอดมองว่าโปรเจกต์ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าลงทุนในตัวของ Ethereum นะครับใน chain นี้ ซึ่งใน chain นี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีภาษีดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถมาอ่านรายละเอียดนะครับที่ White Paper ได้ว่ามีรายละเอียดในการลง กองทุนนี้เนี่ยแล้วนำไปทำอะไรบ้างครับ ก็คือนำไปทำการลงทุนต่างๆนะครับที่ได้ผลกำไรกลับมา และ เอาเงินนั้นอะกลับมาจ่ายนะครับ 2%ต่อเดือน ซึ่งแอดมองว่าไม่ได้สูงเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว roadmap แล้วก็ ช่องทางต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปติดตามได้นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ roadmap นะครับ ก็จะมีไล่ออกมาเป็นตั้งแต่เฟส1เฟส2นะครับ เฟส3เฟสแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในแต่ละเฟสเนี่ยเราก็ต้องมาดูครับอัปเดตเนี่ยก็จะมีในส่วนอะไรเพิ่มเติมนะใหม่ๆบ้าง อันนี้จะเป็นส่วนของ blockchain NFT นะครับ ก็ถ้าเกิดเราฝากใน DeFi นี้นะครับ เราสามารถถอนได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ ในส่วนของ NFT นะ ถ้าสมมุติเราฝากไว้แล้วเราต้องการถอนเนี่ยทำยังไงครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ นะครับ เราถอนตรงนี้ได้เลย เราก็ปิดเพื่อรับเงินคืนได้เลยนะครับนี่ครับ การกระทำเนี่ยปิดตรงนี้กดตรงนี้เรามี box เนี่ยเราสามารถเช็คได้เลยเห็นไหมครับ มีรายละเอียดทุกอย่างนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว USDC ตัวนี้ก็ถอนได้เช่นกันนะครับ นี่เราก็สามารถทำการถอนจากตรงนี้ได้เลยนะ ส่วน NFT เราก็ขายที่ตัว OpenSea ได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นี่นะครับ เราก็ดูได้เลยนะ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้ยังกดขายไม่ได้นะครับ NFT ต้องรอก่อนนะ แต่เราสามารถที่จะถอนนะครับ เพื่อดึงเงิน รวมเงินลงทุนเนี่ยออกมาได้นะครับ อันนี้คือยอดทั้งหมดที่เหลือนะครับ แล้วก็รวมเงินที่ได้ต่อวันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าปิดทุกตำแหน่งก็คือกดตรงนี้ปิดหมดปุ๊บก็ปิดหมดเลย หรือว่าการกระทำนี่นะครับ เราจะดึงออกมาเท่าไหร่ครับจำนวนกี่เหรียญก็ว่าไปนะครับ ก็สามารถถอนได้ แล้วก็ในส่วนของทุนก็สามารถถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว ขีดจำกัดสูงสุดในการลงทุนก็คือ 10,000 เหรียญนะ อันนี้ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ เราก็สามารถฝากตรงนี้ได้เลยนี่ครับกรอกเงินไปเลย แล้วก็กดสร้างนะครับปุ๊บทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็ต้องมีจำนวนนะครับ ตัวเหรียญตรงนี้เราก็เช็คได้นะครับ โอ้โห ก็ใช้ 0. US นะครับอันนี้เป็น US เราก็สามารถเช็คได้ ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ